สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งบนนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสูตรวิ่งบนกับสูตรวิ่งล่างที่ผมลงให้นะครับมันจะเข้าหรือเปล่านะครับ สูตรวิ่งบนนะครับสูตรทั้ง2สูตรจะเป็นสูตรที่มีตัวเลข2ตัวนะครับวิธีการคำนวณในสูตรที่1จะใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวก5คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1สูตรที่2ใช้หลัก10ล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวก1คงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก530นะ สูตรที่1คำนวณได้23สูตรที่2คำนวณได้50ในเมื่อตัวเลขนี้มันไม่เหมือนกันนะก็จับคู่กันได้เลยนะครับก็เป็น25 20 35 30นะครับ แต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับว่าสูตร มันไม่ได้ปักหลักว่าตัวไหนจะมาหลัก10หลักหน่วยดังนั้นมันอาจจะเข้าตรงหรืออาจจะเข้าตัวกลับก็ได้นะครับ งวดแรกออก530ก็คือ30นะครับในชุด2ตัวบน ก็จะเข้าตรงนะครับในชุดที่4นี่นะครับถูกเป็นงวดแรกนะครับ สูตรแรกเข้าเลข3สูตรที่2เข้าเลข0สูตรที่2เนี่ยมันจะเข้า3ตัวเข้า2ตัวนะครับหลักร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรวิ่งบนนะครับ คือ5เนี่ยมันไปอยู่หลักร้อย งวดถัดมานะครับ4 5จับคู่38นะครับ43 48 53 58งวดนี้ รางวัลออก453นะครับ ชุดที่เข้าก็คือชุดที่3นี่นะครับ53สูตรที่1เข้าเลข5สูตรที่2เข้าเลข3สูตรที่1เนี่ยมีอยู่2ตัวนะ4ก็ เลข4หลักร้อยก็ติดอยู่ด้วยนะครับ มาดูงวดถัดมานะสูตรที่1 1 2สูตรที่2 8 3ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันก็จับคู่กันได้เลยนะครับก็จะได้18 13 28 23งวดนี้ออก782นะครับ เข้าในชุดที่3แต่เป็นตัวกลับนะครับ เลข2นี่ไปอยู่หลักหน่วยเลข8นี่อยู่หลัก10สลับกัน แต่ก็ถือว่าเข้านะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่1 78สูตรที่2 83จับคู่กัน78 73 88 83งวดนี้ออก478นะครับ เข้าในชุดที่1นะครับ78สูตรที่1เนี่ยเข้าทั้ง7เข้าทั้ง8สูตรที่2เข้าเลข8ตัวเดียวนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่1 2 3สูตรที่2 1 6ตัวเลขในมันไม่ตรงกันนะครับก็จับคู่กันได้2 1 2 6 3 1 3 6งวดนี้รางวัลออก812นะครับเข้าในชุดที่1นะครับแต่เข้าตัวกลับนะครับ มันออก12นะสูตรมันได้2 1สูตรแรกเข้าเลข2สูตรที่2เข้าเลข1งวดถัดมาสูตรที่1ได้2 3สูตรที่2ได้0 5ตัวเลขมันก็ไม่เหมือนกันนะครับก็จับคู่ได้2 0 2 5 3 0 3 5นะ ผลรางวัลออก2 0 2เข้าในชุดที่1 2 0นะครับเข้าตัวกลับ สูตรแรกเข้าเลข2สูตรที่2เข้าเลข0อาจจะเข้าตรงบ้างเข้าตัวกลับบ้างนะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่1 5 6สูตรที่2 4 9ตัวเลขก็ไม่เหมือนกันนะครับจับคู่ได้5 4 5 9 6 4 6 9นะครับ ผลรางวัลออก4 4 6เข้าในชุดที่3 6 4เข้าตัวกลับนะครับ6 4สูตร มันก็เข้าดีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7งวดนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับแต่อาจจะเข้าตรงบ้างเข้าตัวกลับบ้างนะครับ ก็ต้องกลับทุกตัวนะครับที่ลงให้4ชุดนะครับ คราวนี้เราจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะว่าสูตรวิ่งบน ทั้ง2สูตรที่ผมเลือกมานะครับมันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตรที่1ก่อนนะครับวิธีการคำนวณก็ไม่ได้ยากนะครับใช้หลักหมื่น หลักหมื่นเลข3บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข3บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข8สูตรจะบวก5นะครับบวก5บวก5คงที่3บวก3ได้6 6บวก8ได้14 14บวก5ได้19ได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขแรกนะครับสูตรบวก1 9บวก1ได้10ก็คือได้0ดังนั้นเลขเด่นในสูตรที่1ได้9กับ0นะครับ ท่านผู้ชมว่า9กับ0จะมาไหมในวันนี้นะครับ9กับ0คราวนี้มาดูสูตรที่2นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหน่วยละหลัก10ล่างนะครับ หลัก10ล่างเลข4นะครับบวกกันก็แค่3หลักเหมือนกันนะครับ และบวกร้อยหน้าครั้งที่2เลข1บวก10ท้ายครั้งที่2เลข7นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก1บวก1บวก1คงที่ 4นะครับบวก1ได้5 5บวก7ได้12 12บวก1ได้13ได้13ตัวเลขไม่น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมดูสูตรนิดนึง10ล่าง ร้อยหน้า ไม่น่าจะใช่ร้อยหน้านะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ไขสูตรนิดนึงนะครับตรงนี้น่าจะเป็น ร้อยท้ายนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นร้อยท้าย ตรงนี้ท้ายนะครับ ถ้าสูตรผิดตัวเลขก็ผิดเลยนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นร้อยท้าย10ล่างบวกร้อยท้ายครั้งที่2นะครับ ร้อยหน้านี้ไม่ใช่นะครับ ต้องมาเป็นร้อยท้าย เลข2ดังนั้น4ตรงนี้จะเป็นเลข2เอาใหม่นะครับ สูตรที่2ในหลัก10ล่าง บวกร้อยท้ายครั้งที่2และบวก10ท้ายครั้งที่2นะครับบวก1คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก5นะก็10ล่างนะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข2บวก10ท้ายครั้งที่2ก็เลข7แล้วบวก1คงที่นะครับบวกใหม่นะครับ7 4บวก2นะครับได้6 6นะบวก7ได้13 13บวก1ได้14นะครับ มันจะต้องได้14นะครับ ได้เลข4เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรนี่บวก5นะครับ4บวก5ได้9นะครับ ได้เลขเด่น4กับ9เหมือนงวดก่อนนะครับนี่มันจะต้องได้4กับ9งวดก่อนก็ได้4กับ9นะครับก็มาเลข4ในตำแหน่งหลัก10กับหลักร้อยนะครับเอามาดูงวดนี้นะครับ90กับ49นะครับ จับคู่กันนะครับ94 99 04ตัวสุดท้าย09 ท่านผู้ชมคิดว่า มันจะมาไหม <laughs> ในงวดนี้นะครับถ้าใครชอบสูตรนี้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าสูตรวิ่งบน2ตัวไม่ได้มีแค่2สูตรนี้นะครับมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ผมเห็นว่า2สูตรนี้ มันจับคู่กันแล้วมันลงตัวพอดีนะครับ นี่มันจับคู่กันก็ได้30 53 28 78 21 20 64แต่อาจจะเข้าตัวตรงบ้างตัวกลับบ้างนะครับ งวดนี้ ไม่รู้มันจะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่าต้องไปรอดูในวันที่1พฤศจิกายนถึงจะรู้คำตอบนะครับขอให้มาก็แล้วกันนะครับผมมีแต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ94ก็สวยถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็99นะครับ04สวยมากนะครับเลข0ก็ดังมากงวดนี้นะครับ04 09นะครับอันนี้ก็ตัวเน้นเลยนะครับตัวเน้นเลยนะครับ เลขดังถ้ามางวดนี้ก็น่าจะถูกกันเยอะนะครับแต่ถ้าไม่มานี่ก็อาจจะต้องผิดหวังกันนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ากองสลากเขาจะออกเลขอะไรนะครับ ก็ฝากเอาไว้อีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับสูตรวิ่งบนเทียบชน2สูตรก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมีสูตร โค้งสุดท้าย3ตัวบนชุดเดียวลงให้ดูอีกนะครับ รอชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ